เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ความคืบหน้ากรณีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้รับรายงานจากคนรู้จักส่วนตัวว่าถูกเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานฝ่ายโยธาเขตรีดไถเงินจำนวน 300,000 บาท เพื่อขอใบอนุญาตก่อสร้างอาคารนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 16:15 น.ของวันที่ 1 มิถุนายน ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ได้รับแจ้งข่าวว่าเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานฝ่ายโยธาเขตคนดังกล่าว ปฏิบัติหน้าที่อยู่เขตปทุมวัน โดยมีพฤติกรรมเรียกค่าดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเป็นจำนวน 300,000 ถึง 350,000 บาท ซึ่งผู้ที่ถูกเรียกเงินนั้นไม่ยินยอมจ่ายค่าดำเนินการ เพราะได้ดำเนินการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายในการขออนุญาตทุกขั้นตอน ดังนั้นจึงนำเรื่องมาแจ้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้รับทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าว อย่างไรก็ตามนายชัชชาติได้สั่งการให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการไล่ออกแล้ว เพราะมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายชัดเจน